ยัคเค ภันเต สังโฆปฏิชานาตุ อยังปัทมภาโค มหาเถรัสสะปะปูนาติอวาเสสาภาคาอัมหากังปะปูนันตุ ภิกขุจาสมเนราจาคหัตถาจะปะปูนันตุ ภิกขุนันจาสมเนรานันจาคหัตถานันจายถาสุขังปริพุนชันต
สาธุ
ุ
ขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ
එහෙනම් වඩින්න අපේ කට්ටියත් දානෙ පිළිගන්න.
ขอเจริญพรคณะศรัทธาลงประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ ท่านที่สะดวกอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์รูปไหนก็เจริญพร ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้ารูปนั้นได้เลยนะครับ ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพด้วยกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็นิมนต์พระคุณเจ้าฝั่งนี้ลงรับประเคนน้ำปานะน้ำดื่มด้วยครับ ขอบคุณครับ เจ้าภาพประชาสัมพันธ์เจ้าภาพน้ำดื่มนะครับ ได้ยกถวายพระคุณเจ้าผู้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ทั้งหลายในการรับประเคน วันนี้มีคณะศรัทธา โอ้ วันนี้วันชาติอินเดียครับ Independence Day วันชาติอินเดียครับ แต่โยมมาเลี้ยงวันเกิดเจ้าวาด <laughs> กลัวว่าวันนั้นไม่อยู่ วันนั้นไม่อยู่ ก็เลยวันนี้ก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้ารับฉลองศรัทธาก๋วยเตี๋ยวสร้างชาติอีกวันหนึ่งนะครับ <laughs> อะไรนะครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้า ฝึกใช้ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมครับ ครับผม ฝึกใช้ตะเกียบเหมือนเดิมครับ
ඒ අදත් අර නූඩ්ල්ස් තියෙනවා. ඒ නිසා කට්ටිය ඇවිදින් පූජා කරයි. ඉතින් වළඳන කට්ටිය වළඳන්න අර කෝටු දෙකෙන් වළඳන්න පුළුවන්, පුරුදු වෙන්නත් පුළුවන්. ඒක නිසා මේ අද ඉන්දියාවේ නිදහස් දවසලු. ඒකින්ද මේ කට්ටියක් ඇවිදින් පූජා කරනවලු.
ใช้ตะเกียบบ่อยๆจะได้ชิน
ඒ කියන්නේ කෝටු දෙක පාවිච්චි කරන එතකොට පුහුණු වෙනවලු.
<laughs> นิมนต์ครับผม นิมนต์ครับ นิมนต์ครับผม ครูบาอาจารย์นิมนต์ครับ นิมนต์นะ วดินเนี่ยนะ นิมนต์ <laughs> นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ขออนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธาวันนี้ฝนตก โยมก็มา ถวายการดูแลพระคุณเจ้าเหมือนเดิมยิ่งวันฝนตกนี่ยิ่งขวนขวาย เพราะว่าเป็นวันที่พระคุณเจ้าไม่ได้ออกบิณฑบาต ครับ แต่เช้าท่านจะประชุมกันละบินไหมวันนี้ไปไหม วันนี้ทัศนวิสัยไม่ดีเครื่องดีเลย์ครับ <laughs> ไม่สามารถเดินทางทำการบินได้ ฉะนั้นก็ ขอ อนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกท่าน ในความห่วงใยในความดูแลในความใส่ใจ อย่างว่านั่นแหละเพราะความคุ้นเคยนั่นแหละเป็นรถอย่างยิ่งเพราะความคุ้นเคยนั่นแหละ ในการ ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ให้ความคุ้นเคยเป็นญาติของพระเนาะ พระเจ้าอโศก ท่านสร้างวัด 84,000 วัดสร้างเจดีย์ 84,000 องค์เนาะ แล้วก็ พระองค์ท่านก็ ทำการทำนุบำรุงพระศาสนาดูแลพระเจ้าพระสงฆ์เป็นหมื่นๆพระองค์ท่านก็ ทำการเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ดูแลการทำสังคายนาเผยแผ่พระศาสนา ทำทุกสิ่งทุกอย่าง วันหนึ่งท่านก็ถามพระคุณเจ้าพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระว่าท่านเป็นญาติพระพุทธเจ้าหรือยังท่านว่า พระพุทธเจ้าบอกว่ายัง ขออภัย ท่านพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระท่านบอกว่ายังไม่ได้เป็นญาติพระพุทธเจ้า ตราบใดที่ ให้ลูกให้หลาน ได้บวชในพระศาสนาจึงจะได้ชื่อว่าเป็นญาติพระพุทธเจ้าแต่วันนี้ท่านทั้งหลายมาดูแล มาให้ความเอาใจใส่พระเจ้าพระสงฆ์เสมอหนึ่งเป็นญาติของพวกเราท่านทั้งหลาย ครับ ในความอบอ้อมอารีดูแลพระเจ้าพระสงฆ์อย่างนี้เป็นที่ยินดีเป็นที่ชื่นตาชื่นใจพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายก็ พร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งที่พวกเราจะมอบให้ วันนี้พวกเรากำลังสร้างงานใหญ่ ทีแรกก็คิดว่าไม่ใหญ่คิด <laughs> ทำไปทำมารู้สึกมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวันนี้เป็นแรงกระเพื่อมในหมู่ชาวพุทธในประเทศต่างๆงานที่พวกเรากระทำ ในเป็นแรงกระเพื่อม เป็นแรงผลักดันให้เกิดการเรียนรู้สมาธิภาวนา อยากรู้ว่า พระคุณเจ้าชาวศรีลังกาท่านมาทำอะไรที่นี่ นับจำนวนร่วมร้อย พระคุณเจ้าอินเดียท่านมาทำอะไรที่นี่นับจำนวนตั้งครึ่งร้อยท่านมาอะไรกัน ฉะนั้นพอ ที่นี่ถูก บอกกล่าวส่งข่าวต่อกันก็มี หลายๆที่หลายๆประเทศอยากจะเข้ามาศึกษาอยากจะเข้ามาเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านทั้งหลายพระคุณเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษา ในกรณีเดียวกันครับงานใหญ่อย่างนี้ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ใส่ใจดูแลช่วยเหลือในฐานะพุทธศาสนิกชนในฐานะ แขกผู้รับแขกบ้านแขกเมืองเป็นหน้าเป็นตา เป็นหน้าเป็นตาให้ เชียงใหม่เป็นหน้าเป็นตาให้บ้านให้เมืองฉะนั้น เราท่านทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าเป็นญาติในพระศาสนาเราท่านทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระพุทธเจ้า เพราะเราได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้กำลังประพฤติปฏิบัติอนุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ผู้กำลัง ทำความภาคความเพียรภาวนา ความใส่ใจความดูแล ความอบอ้อมอารีใน จนถึงขั้นว่าสมัยพุทธกาลพระเจ้าประเสนที่โกศลท่านก็สงสัยว่า ทำไมนะพระเจ้าประสงค์ทั้งหลายนี่ถึงไปแต่บ้านท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีไปแค่บ้านนางวิสาขา จริงๆทั้งข้าวน้ำโภชนาหารก็ไม่ได้เลิศอะไรเลย ข้าวในวังนี่ มีเนื้อมีอาหารอย่างดีเลยแต่พระก็ไม่อยากมา ทำไมพระถึงไปบ้านท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีนะ ทั้งๆที่บ้านท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีมีแค่น้ำผักดอง มีแค่ข้าว มีแค่ปลายข้าว ท่านยังพากันไปรับบิณฑบาตอย่างยินดีปรีดาอย่างสนิทชิดเชื้อเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าเพราะความคุ้นเคยนั่นละเป็นรสชาติที่อร่อยที่สุด เพราะความคุ้นเคยนั่นแหละ เป็นรสชาติที่ดีที่สุดนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ถึงว่าอาหารน่ะไม่สำคัญสำคัญว่าเป็นของใครสำคัญว่ากินกับใครนะของไม่สำคัญนะสำคัญว่าใครให้ไปไหนก็ไม่สำคัญนะพี่สมสำคัญว่าไปกับใครเนาะ ฉะนั้น ความใส่ใจการดูแลพระเจ้าประสงค์อย่างนี้ของคณะศรัทธาทั้งหลายจึงเป็น ความคุ้นเคยจึงเป็นความ อบอุ่นในใจครับ ฉะนั้นวิธีการประพฤติปฏิบัติตามระเบียบระบบก็เลยผลักดันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้เพราะความใส่ใจของเราท่านทั้งหลายนี่เอง ในนามพระเจ้าพระสงฆ์คณะศรัทธาทั้งฝ่าย ไทยและก็ฝ่ายศรีลังกาขออนุโมทนาขอบคุณความดูแลความใส่ใจความเอาใจใส่ของท่านทั้งหลายผู้ที่ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่ กำลัง ให้การผลักดัน การทำสมาธิภาวนาซึ่งพวกเราเรียกว่ามหาปณิธานของหลวงพ่อให้สำเร็จได้สมประสงค์ เพราะหลวงพ่ออยากจะให้ทุกคนเกิดความสงบในใจ รู้จักตัวเองฝึกตัวเองศึกษาตัวเองสร้างกำลังจิตกำลังใจให้ตัวเอง พอสร้างพลังจิตได้แล้วโลกใบนี้จะสงบสุขได้เพราะทุกคนต่างคุ้มครองใจของตัวเอง วันนี้ในอีกฝั่งฟากฝั่งหนึ่งกำลังเดือดร้อนเลย ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฝั่งยุโรปตอนนี้มีผู้อพยพไป ทะเลาะเบาะแว้งกับคนพื้นถิ่นอยู่ แย่งที่กันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาสวุ่นวายไปหมด เพราะเหตุว่าจิตมันหมดพลังใจมันไม่มีกำลัง ดังนั้น อาการใช้กำลังนี่ไม่ใช่คำตอบของความสงบได้เลย ตั้งแต่อดีตกาลโบราณนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ การใช้กำลังก็ไม่ใช่ประโยชน์ ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ความสงบในใจต่างหากที่เป็นคำตอบของทุกอย่าง เป็นคำตอบของความสงบครับ ดังนั้นสันติภาพโลกจะเกิดได้ก็ในเมื่อเกิดสันติภาพในใจของเราก่อน กำลังรอเวลาอยู่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตบ้านเมืองแต่ที่ไหนทั้งหมดทั้งปวงครับ มันจะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตาม แต่ถ้าใจเราสงบ ใจเราไม่วุ่นวาย ไปอยู่ไหนก็ไม่วุ่นวายนะ ถ้าใจมันไม่วุ่นวาย ไปอยู่ในที่ที่วุ่นวายใจก็ยังสงบอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็ยังสงบอยู่ได้ เป็นสุขอยู่ได้ เพราะหัวใจเราไม่วุ่นวาย แต่ถ้าหัวใจวุ่นวายซะอย่างเดียวเท่านั้น แม้ไปอยู่ในที่เงียบๆ เราก็อยู่ไม่ได้ เราก็อยู่ไม่เป็นสุข เพราะหัวใจมันวุ่นวาย ชีวิตเรามีแต่ความวุ่นวาย วุ่นวายเบื้องต้นวุ่นวายในใจเรานี่แหละ ไปนั่งไปนอนไปซ่อนอยู่ตรงไหนมันก็วุ่นวายอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าใจเราสงบสักอย่างหนึ่งแม้จะอยู่กลางแดดร้อนๆ เราก็สงบได้ แล้วก็เป็นสุขได้ เพราะใจเราไม่วุ่นวาย ฉะนั้นเบื้องต้นมาสร้างความสงบขึ้นในใจ สร้างความไม่วุ่นวายด้วยการรู้จักตัวเอง ด้วยการหยุดจิต ไม่ให้คิดไปเรื่องอื่นอยู่กับอารมณ์เดียวที่เรียกว่าการทำสมาธิครับ ลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธา สวดลักขี สวดอิติปิโส เพื่อจะได้สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เวลาสวดไปเราก็รู้อยู่กับคำสวดเรา โดยวจีกรรมเราก็สวดออกไปแล้วก็ รู้ในทุกๆคำ เอาจิตไปกำกับอยู่กับการสวด อย่างนี้ก็เป็นการทำสมาธิภาวนาเป็น ด้วยวิธีการอีกวิธีการหนึ่งครับ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโดอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัตตาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโย อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติดังจัตตาริปุริสโยคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุเนย
โยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุต ตรังปุญญาเกตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทันจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สัพเพ สัตตาสัตตาโหนตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตัมปุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้ส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
เตรียมรับพรนะครับ รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสา ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ คุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย จงเป็นผู้มีอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ คุณสารสมบัติ การปรารถนาความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่าน แก่ครอบครัวของท่าน แก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซร้ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จแด่ท่าน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
คโตเว
ปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเกพุทเทปัสสนานังทักขินเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานังปุญญเกเตอนุตตเร อากาสามิงดานังดาดาตังอาคังปุญญังภวัตติอาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบาลังอากาสดาตเมธาวี
สบายโต
เดวบุตโตมนุสโสวา อัคคปโตปโมทติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ปฏิสังขาย
โยนิโสบิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามาทายานามันตนายานาวิโภสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสัตถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุกาหายา อิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภวิสติอานวัจตาจะภาสุวิหารโรจติ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับเดี๋ยวเราไหว้พระกันนะ
ยะถาสุขังปริปุญชทะ ภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ที่ฉันเขาไม่หรือที่ฉันเขาแก่
ผมลืมเลยนะครับ ผมลืมไปเลยว่ามีบทนี้นะ ครับเดี๋ยวเรา
เขาแก่คนไร
ครับ
ครับผมกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ ทุกท่านกราบเข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับ ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยัง สินธโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะเจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะในเช้าวันนี้ทุกๆ ท่านนะครับ ในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพออกตนสาธุชน คณะศรัทธาทุกๆ ท่านร่วมรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับผม